สวัสดีครับพี่น้องครับ
เออ
เอาแล้วเอาแล้วเอากันแล้ว
แล้ว
เฮ็ดเฮ็ด
หากัน
เอาดูน้องเร็วน้อง
เอาดูน้องเร็ว
หาแต่งก่อนเขาแต่งที่ที่ยังซะ พึดจับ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 ทิ้งทิ้ง ทิ้งทิ้ง
เออเออดูน้องเต้นดิแก
ทิ้ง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 กำลังทิ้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 ง
เออ
ทิ้ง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 
เออ
ทิ้งทิ้ง
ไปเร็วไปดูน้องเร็ว
อะไร
เอาแกน นู่นไปดูน้องเร็ว
วันนี้
ไปดู
ไงน้องน้อยไงลูก
นี่มาดูเร็ว
เดี๋ยวตุ๊กตาน้องแหละ
ทิ้ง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 
เออ
ทิ้ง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 
แรง
ทิ้ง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 
เฮ็ดเฮ็ดนั่นเห็นไหมน้องเต้นแล้วเอ็ดเออ
ทิ้ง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 
เออเออเออ
แต่ว่าคือยัง แต่ว่ายัง
ไปบีบปลาเขาเจ้าโอ้กูเปื่อยแล้วเนี่ย
ไม่ได้ง่ายหูห้องแล้ว พี่น้องกันแล้ว
ขี้ดื้อเนาะเออขี้ดื้อขนาด
อย่าเรียก
ใครเนี่ย
น้องนาวาไง
น้าวา
เราเจอนาวาเมื่อกี้ไง
ครูแอลถามหาอยู่ครูแอล ครูแอลครูแอลถามหาอยู่ครูแอลถามหาใด
เอออุ้ย
หยาดยายมันเอาไปคือยัง
ครูแอลยังถามหาหนูอยู่นะ
อืม
ลืมแล้ว
เออ
โอ้ มันอันนี้มัน
พูด
แต่มัน
น้อยตดเอง
มันกินนมมันหัวแต่เอื้อง
เออบอกเป็นเป็นบอกว่าจะได้เจ้าอยู่
ให้น้องดูดไง เล่นของน้อง แล้วก็รักของน้องไปกว่า
มันมันติดมือหนูมาที่ไปกันเนาะ
เอ้น้องน้อยไงไหนบอกว่าอยากเห็นน้องน้อย
เห็นจะมีละสิเต้าตื่นเต้นแล้วมัน
เมื่อละมาปิดหนึ่งนั้น
อะไรอีก
เนี่ย
ข้าเดี๋ยวสีพ่อรู้
อาตี
เออ ออกห้อง ก็มันดื้อว่าคอยได้ ดื้อกระดื้อ
ก็จะเห็นนอนกินนมสั่น
ฮะ กำลัง
ก็จะเห็นนอนกินนมเลย ปิดฝาไว้ให้น้องไงลูก
เฮ็ดเป็นตลอด
ใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่ฝามัน
ใช่เหรอ มันว่างเหรอคะว่าติดมันว่างเหรอคะว่าติด อยู่ซ้ายอยู่ขวาอยู่หันนะจริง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  จริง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  จริงจริง
ย่างอ้อมห้องอยู่บ่เนี่ย
ไม่เห็น
พูดหน่อยๆย่างอ้อมห้องอยู่
นี่ไง
เจอยางไหนปิดดูซิใช่ไหมล่ะ
ใช่อ่ะ มันปิดได้
นะ
นี่ไง
ได้
ขวดนมน้อง
เวลาเล่นก็ได้แล้ว
ยายถามเรียนชั้นไหนแล้วลูก
ยายถามไปเร็ว
ตอบยายยังเรียนชั้นไหนแล้ว อนุบาลอะไร
อนุบาลสอง
โอ้อนุบาลสอง
อนุบาลสองแล้ว
อืมอืมถ้าได้กินเงินเดือนเหรอวะ มันหกมันหกปีเลยแม่หรอ มีห่วงไหม
เขาขวบแล้ว เขาขวบแล้ว
เออถ้าได้กินแล้ว
ใช่ได้แล้ว
อะไรแล้ว อีว่ามันนั้นถือไปบาทไปเห็นไหนอยู่มันมันบอกไป
เป็นเห็นยัง เห็นยัง
เป็นเงินเดือนนั่นดิ
อ๋อมันได้อันนี้แล้ว
เออเขาให้ค่อยยามกัน ค่อยยามกันเถอะ
เฮ้ย
ค่อยยามกัน
ไปอีกก็ไม่คุ้ม
น้อง น้องชื่ออะไรอ่ะ
นี่ของปลาตัว
น้องน้องขวัญน้องของขวัญ
เพราะว่ามุเปีย มึงว่าไปของปลา
น้องขวัญของไทย
ของแม่วาเออน้องนาวาไงเจอเมื่อกี้ไง เราเจอนาวาไง
เห็น ฟันฉี่
ยากินหมาก ยากินหมากพ่อกำลังเห็น
มันได้มันได้
นี่ไงคนนี้ไง นี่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 คนนี้น่ะ
ถามซื่อๆแต่บ่อยากรู้นะ
เราเจอเขาแล้วไง เราเจอนาวาแล้วไง ถามว่าลูกใครไปเลย น้องของใคร
อืม อืมเออเป็นยังไงอืมเป็นยังไง
แล้วยอมน้องล่าสุดเอ๊ะ
ที่เขา
น้องงง เฮ็ดหน้างง น้องเฮ็ดหน้างง มึงน้องเฮ็ดหน้างง
แม่
อิหยังวะสิ
น้องเล่นเป็นไหมล่ะ
อิหยังวะ
อืม
ขวัญไง
โอ้ย
อยากอุ้มน้องเหรอเอ้าอุ้มได้ป่ะน้อง
อุ้มได้
เอาดีๆเอาดีๆเอาอุ้มดี
หอมยังหอมน้องสิ
น้องนอน
ไหนหอมน้องสิ
น้องเก่า น้องกำอยู่
โอ้หัวเขาขาเหยาค่ะ
มันสูงมันเนี่ยมันจะสูง
คือไหนเสิสงสัยยังลูก ไม่เห็นหยังวะ
ห้องห้องตัว ห้องห้องตัว
ไม่เห็นหยังวะ มันมาให้บ่
ห้องน้ำตัว
เริ่มยังมันมันอันนี้ติ ในหลานกินนมไม่มันเดอหรือยังเอ่ย เดอหรือยังคนเก่ง
น้ำมาได้ละ
ข้าวผัดจิ๋ว
ๆจ้า
ว่าไม่เปลี่ยนกำมาได้
แม่มืออื่นกับไปเรียนงานอยู่คลองหก
เออเจ็บเจ็บ
คลองหก
พอเจ็บ
รถของหกของเขตมันนะ
แม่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 เออวันนี้เขาหยุดงานเลยให้หัวเขาเรียน
เนี่ย จริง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 
มือแล้วมือแล้ว
จริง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 แต่จะยิง ปะ
มันกำลังนั่งได้บ่นี่
เออ
โอ้ยละ
หกเดือนนั่งได้
ไปเฮ็ดจังนั้น
ไม่ใช่จับวันนี้ยืดละได้ มันหาขวด
โอ้ยอย่ามัว
หาขวดของจับหรือว่า
โอ้ย
มันหาของใครไหม
ทีนี่โอ้ยอยู่สินะลูกเอ้ย
จริงจริงจริง
เสร็จเลย
ติ้ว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 อาบน้ำยังยายอาบน้ำให้หรือยัง
อาบมาแล้ว
อาบน้ำเดบูหรือว่ามันยายจับจุ่มปวดขึ้นมา
พอเดี๋ยว ป้อนข้าวก็อาบน้
กินนั้นรีแลกซ์ดอก
ำเขาต้มแล้วตุกแล้ว
แนมแบบเออแนมแบบมันสงสัยยังวะ
แม่เบียร์
จ้าลูก
นี่ของน้อง
ของน้องอย่าง
ของน้องให้นั่ง
อืมทำไมรู้ว่าให้เขานั่ง ใช่ไหมมาดูหน่อยสิทำไมรู้ว่าให้น้องนั่งล่ะใช่ไหม งั้นบ่นี่
แม่
ใส่หัวใส่หัวกันกันหัวแตก
แม่นบ่ซั่นนะ
กันหัวแตก เออ
ไม่ใช่ ให้น้องนั่ง
น้องนั่งยังไงเราจะนั่งได้
น้องนั่งไม่ได้
หัวไม่ใช่หรอกกันหัวแตกไง ไหนใส่หัวสิ
กันล้มกันล้มไงกันล้มไง
น้องล้มไม่หัวจะได้ไม่แตก อยู่ข้างนอกแล้ว
นี่ นี่ไง
ฝันเลยลูกดูเนาะดูใหญ่ดูพี่อู้ สับสนเลยยังวะ ตัวหน่อยดีวะ
นักได้ตัวหน่อยไม่น้ำหนักได้ ตัวหน่อยไม่น้ำหนักได้
บ้านอีบ้านหน่อย
คืออีว่าแห่งเลย
อืม
คือพรบ่
กูบ่เคยเห็นพอมันเห็นแต่น้ำ
เขาก็ไม่เคยเห็นก็ได้บ่ฮู้
พองามตัวหน้าตาดีอย่าง เห็นแต่น้องโทรศัพท์ พอหน้าตาดีตัว
ดังแมบ แมบเอ้ยแมบเอ้ยแมบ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 
ตั้งใจเรียนเนาะเอาฟังคลิปต่อไปครับ